ครับ สวัสดีครับ Banna Garage นะนี่มีวัยรุ่น Giorno นะครับ มาจากนนท์นะ ก็เซ็ตโช้คหน้านะครับ ทีแรกว่าจะโหลดนะพอเป็นไรเดอร์ผมบอกไม่ต้องโหลดหรอกนะครับ เดี๋ยวมันไม่นุ่มนะครับ เดี๋ยวมันจะระยะยุบมันจะหายไป ถ้าไม่มีความประสงค์ว่าจะจัดทรงแต่งซิ่งแต่งสวยเลยนะ ก็ไม่แนะนำนะครับ จริงๆก็โหลดผมก็จะได้ค่าสปริงโหลดนะครับ จะได้ค่าแรงเพิ่มด้วยนะ แต่ว่า เราก็แนะนำนะครับ แนะนำเหมือนเพื่อนกันเหมือนรุ่นน้องเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องไป hard sell นะครับ โหลดไปบางคนอาจจะไม่ชอบด้วยนะ ยิ่งถ้าเกิดไปวิ่งโบ๊รับผู้โดยสารอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ไม่ค่อยเหมาะก็เดี๋ยวเซ็ตโช้คหน้าน้ำมัน Ohlins นะครับ พร้อมกับปรับเซ็ทโช้คหลังนะครับโช้คหลังนะครับ Ohlins นะครับ Ho สามสี่เก้า นะครับ ติดตั้งมาเฉยๆนะร้านไม่ได้ปรับอะไรให้เลยนะ ก็มา ปรับเซตใหม่ได้นะ มีบริการนะครับ แต่คิดตังค์นะครับ <laughs> ไม่ได้ฟรีนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มาทำตัวนี้นะครับ พร้อมกับเซ็ตโช้คหน้า ก็ยังดีตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าใส่แหวนอะไรมาผิดเดี๋ยวจะปรับแซกใหม่ให้มันเหมาะสมกับน้ำหนักนะครับ แล้วก็ rebound compression นะครับ น้องเป็นไรเดอร์นะครับ ก็ จะปรับให้ เผื่อน้ำหนักบรรทุกด้วยโช้คหน้า Giorno นะครับ ใช้สปริงเดิมได้นะครับก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเปลี่ยน สูตรผมนะ จะไม่ต้องแบบจ่ายเงินเยอะนะครับ ไม่ไปหลอกขายนู่นขายนี่นะครับ ถึงมันจะแบบรายได้ไม่ได้เยอะนะครับเหมือนกับเฮ้ยเขาขายของกันเก่งๆ แต่เราก็ได้ความ ความไว้วางใจของลูกค้านะ แนะนำเพื่อนๆ แนะนำน้องๆกันมาต่อ ผมไม่ได้โฆษณาในเพจสาธารณะนะครับ นานแล้ว เพราะว่าการที่เราไปพูดเนี่ย คนที่เขาขายอยู่เขาก็จะไม่ชอบเรา เพราะนั้นก็พูดในบ้านเราดีกว่า พูดอะไรได้เต็มที่หน่อยนะครับ ไม่ต้องไปใส่นู่นใส่นี่นะครับ เปลืองตังค์นะ เก็บตังค์ไว้ ซื้อโช้คหลังนะครับ หรือว่าไว้ผ่อนรถนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ น้องๆขยันทำงานกัน ก็ อย่า อย่าไปใส่อะไรที่มัน ใช้ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องมาแก้อีกนะครับ เสียตังค์สองรอบนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดระบบวาล์วนะครับ แล้วก็เซตน้ำมัน Ohlins นะครับ ครับก็ทำการไข torque นะครับ น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ใส่บังโคลนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้านะครับ เซ็ตโช้คหลัง Ohlins นะครับ ให้ match กับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ วัยรุ่น Giorno นะครับ สนใจก็แวะมาเซ็ตโช้คหน้าได้ ไม่ต้องแบบทำเยอะนะ บานปลายนะครับ คันไหนยิ่งทำเยอะยิ่งบานปลายนะครับ ผมพูดไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปหลงกลนะ ใส่นู่นใส่นี่นะครับ มันไม่ได้ทำให้นุ่มหรอกนะครับ เปลืองตังค์ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ